สวัสดีครับ ผมเสี่ยโต้งฟรีดาวครับ วันนี้จะมารีวิวรถยนต์ Honda City สีเทาหรือสีบรอนซ์เงินปี สองพันเก้า ตัวท็อปสุดนะฮะกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะฮะใครที่ไม่ติดแบล็คลิสต์นะฮะโปรโมชั่นฟรีดาวน์เลยนะครับผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับใครสนใจรถยนต์คันนี้นะครับก็ติดต่อผมมาได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม ผมเสี่ยโต้งฟรีดาวจัดให้เลย นะฮะอ่าคันนี้นะครับเป็น Honda City นะครับปี สองพันเก้า ตัวท็อปสุดเลยนะฮะมีพวงมาลัย multi function เครื่องยนต์หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะไฟตัดหมอกคู่หน้าไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะฮะล้อแม็กขอบ สิบหก ของตัวท็อปนะฮะดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับไฟเลี้ยวมือเปิดประตูโครเมียม อ่าฟิล์มกรองแสงนะเป็นแบบประหลอดนะฮะภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีดำพร้อมกับพวงมาลัย multi function นะครับปรับเสียงเร่งเสียงนะครับมีเกียร์มืออ่า paddle shift นะฮะอ่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับกุญแจรีโมทนะฮะนี่เลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับไมล์ใช้น้อยนะฮะเกียร์ออโต้หรือเกียร์อัตโนมัตินะครับอ่าทุกอย่างเดิมๆทั้งหมดเลยนะฮะภายในสวยสะอาดนะครับเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะฮะใครสนใจรถยนต์คันนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมมาได้นะฮะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะครับผมเสี่ยโต้งฟรีดาวจัดให้เลย สวัสดีครับ